กลายเป็นอีกหนึ่งคู่ที่คบกันเงียบๆเรียบง่ายไม่หวือหวาแต่มั่นคงสุดๆสำหรับหนึ่งในนักร้องสาวเนยเนโกจัมหรือเนยวรัฐาอิมราพรและแฟนหนุ่มนักบินฤทธิ์กาชัยที่ได้จดทะเบียนสมรสเป็นสามีภรรยากันมาแล้วตั้งแต่ปี หกสี่ แต่ไร้วี่แววจะพิธีแต่งงานอย่างเป็นทางการเหมือนคู่อื่นๆล่าสุดในงานบวงสรวงและเปิดตัวซีรีส์เรื่อง Reload เริ่มใหม่หัวใจเดิมของค่ายผลิตซีรีส์น้องใหม่ Mojo Muse Management เนยวรัฐาได้มาร่วมงานในฐานะนักแสดงซีรีส์เรื่องนี้ซึ่งหลังจบงานเนยได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนที่มาร่วมงานอัปเดตถึงชีวิตรัก เก้า ปีระหว่างเธอและสามีฤทธิ์กาชัยโดยเนยเผยว่า เรื่องความรักก็ดีมันดีแบบที่ยังไม่ทะเลาะกันตอนนี้คบกันมาก็เกือบสิบปีแล้วประมาณเก้าปีได้แล้วมันก็ยังเหมือนเดิมปกติดีไม่มีเรื่องอะไรที่น่าตื่นเต้นปกติคู่เราไม่ค่อยหวือหวาเพราะเราเป็นคนขี้เกียจด้วยหมายถึงว่าเราเป็นคนไม่ค่อยที่อยากจะเซอร์ไพรส์หรืออะไรที่มันน่าตื่นเต้นทุกคนอาจจะเลยยอไม่ค่อยได้เห็นเราก็แบบเติมความหวานคือเราอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันทุกวันด้วยพี่ฤทธิ์เขาเป็นนักบินเขาก็จะต้องบินอยู่ตลอดอย่างเดือนนี้เจอกันน้อยมากเดือนนี้น่าจะไม่เกินเจ็ดวันมั้งอาจจะเป็นเพราะความห่างมันทำให้เรารู้สึก ว่าเป็นอะไรที่ลงตัวจุดกึ่งกลางระหว่างคู่เราคือเนยรู้สึกว่ามันเป็นความ perfect สำหรับเนยเพราะเนยเป็นคนขี้เบื่อขี้รำคาญไม่ชอบให้แฟนอยู่ด้วยกันตลอดเวลาแล้วพอเขาทำอาชีพนี้เราก็เลยรู้สึกว่ามัน happy มากเขาเป็นคนติด skinship มากแต่เราเป็นคนขี้เกียจแต่คู่เนยกับพี่ฤทธิ์คุยกันค่อนข้างเยอะ เพราะว่าการแสดงออกทางความรักบางคนอาจจะแสดงออกทางคำพูดหรือบางคนอาจจะเป็นในเรื่องของการเซอร์ไพรส์หรือบางคนอาจจะเป็นในเรื่องของการแตะเนื้อต้องตัวกันกอดกันเวลาเจอกันซึ่งก็ต้องศึกษากันเวลาเขามากอดเราเราก็จะห่างๆนิดหนึ่งหัวเราะเขารู้แล้วแหละตอนแรกๆอาจจะงงนิดหนึ่งว่าสรุปแล้วเนยเป็นยังไงแต่เราก็คุยกันเนยก็บอกให้เขารู้ว่าเราเป็นแบบนี้ไม่ค่อยชอบให้ตัวติดกันมากเกินไปมันรู้สึกอึดอัดความไว้ใจก็เต็มร้อยเนยเป็นคนที่รู้สึกว่าเรื่องของความรักถ้าไม่ไว้ใจก็ไม่จำเป็นที่จะต้องคบกันตั้งแต่แรกไม่รู้จะคบทำไมให้มันเหนื่อยก็อยู่แต่ถ้าเราเลือกที่จะคบเขาแล้วเราก็ต้องไว้ใจเขาแต่ถ้าวันหนึ่งเราเกิดรู้ว่าเขามีคนอื่นหรือเกิดอะไรขึ้นมาอย่างนี้แล้วค่อยว่ากันทีหลังเนยไม่อยากนั่งระแวงระหว่างทางที่เราคบกันระหว่างทางเก้าปี ถามว่ามันมีเรื่องให้ไม่ไว้ใจไหมไม่มีเพราะเนยไม่ค่อยได้เช็คมือถือเขาที่เราไม่ทำแบบนั้นเพราะเราเป็นผู้หญิงที่หายากมากหาแบบนี้ไม่ได้อีกแล้วเขาก็รู้ตัวถ้าพี่เลิกกับเนยไปหาไม่ได้แล้วนะแบบเนี้ย ถามว่าใครหวงเรื่องความหวงมันไม่ค่อยมีในเวลาไปไหนทำอะไรก็จะเป็นคนที่ชัดเจนมากๆเขาก็เลยรู้สึกว่าไม่ต้องมาห่วงเราแล้วเนยก็ไม่ใช่คนที่จะไปห่วงอะไรเขาขนาดนั้นเพราะว่าในหน้าที่การงานและพฤติกรรมของเขาเองทำให้เนยรู้สึกว่าเราอาจจะไม่ต้องไปนั่งห่วงเก้าปีพร้อมแต่งหรือยังจริงๆแล้วเนยมีแผนที่จะแต่งตั้งแต่ก่อนโควิดแล้วเตรียมจะจัดงานแล้วแต่มันดันเจอโควิดไปเราก็เลยล้มเลิกไปแล้วตอนนี้ก็ขี้เกียจแล้วเราอยู่กันขนาดนี้ก็เหมือนแต่งงานแล้วหมายผู้ใหญ่เขาก็ไม่ชอบหรอกแม่หนูเขาก็บ่นเขาอยากให้จัดงานอยากจะเข้าไว ป่าในงานเห็นลูกใส่ชุดเจ้าสาวแต่เนยรู้สึกว่าช่างเถอะคนที่แต่งงานเขายังเลิกกันเราไม่ได้แต่งงานแต่เราก็อยู่กันเหมือนที่คนที่แต่งงานแล้วเก็บเงินไปทำอย่างอื่นดีกว่าตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดีถ้าอยากเห็นตัวเองใส่ชุดเจ้าสาวก็ไปหาสตูถ่ายเอาก็ได้ เนยเผยต่อว่าเนยไม่ได้มองภาพนั้นเลยไม่มีจริงๆเพราะเป็นคนไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้แต่ไม่ได้หมายความว่าคนที่ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มันเป็นเรื่องผิดนะคนเรามันไม่เหมือนกันอะย่างเนยเนยมองความง่ายความสบายเป็นความสุขของเนยมากกว่าแล้วก็เลยไม่ได้อยากอะไรมากมายแต่พี่ฤทธิ์เขาก็มีพูดไว้เหมือนกันว่าถ้าเกิดวันหนึ่งมีลูกเขาว่าจะจัดเป็นงานน่ารักน่ารักมีลูกมาเดินอะไรแบบนี้แต่สำหรับเนยถ้าเราไม่จัดงานเราก็มีเวลานอนอยู่บ้านเนยรู้ไหมการจัดงาน